อันนี้กะเพรานะคะได้เบี้ยกะเพราเนาะ
ตัวเอา
สุดยอด ไปเอาเบี้ยพริก อยากมีที่เยอะๆ อันนี้ซื้อกินเอามะเขือที่ไม่พออยากได้พริก
มะเขือออกลูกดีนะโดยเฉพาะมะเขือยาว
ใช่ไหม
มะเขือยาวนี่จริงๆแล้วเป็นมะเขือที่ปลูกง่ายมากๆ
ใช่ไหม
ใครที่ปลูกไม่เก่งแนะนำมะเขือยาว
นี่ป้าป้าชิลี่
Oh, voilà, pak maar.
เบี้ยพริกพี่
ยายจ๋า
Wat de
น้องคะ
อันนี้มัน ติดดอกแล้วนะ
kleine of de grote dan?
พริกสีส้มใช่ไหม
ที่ว่ามันกระเหลี่ยงขาวๆแล้วพอมันสุกแล้วมันก็ส้มๆแล้วนะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกบ้านค่อยเรียกพริก พริก
ถ้าผิดแล้วอย่าโทษหนูนะ
ไม่เป็นไรผสมกันไป
อะไรมัน
<laughs> บรรยากาศสวนนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ย
Samen.
สามอันนี้จะไปลงดินเลยแล้วก็จะไปใส่กระถางด้วย แล้วป้าป๊าก็อย่าขุดของมาม่าทิ้งอีกอะอยู่อะนะทะเลาะกันเรื่อยปลูกผักไทยอะ <laughs> เอา
ทำไมอ่ะเต็มใช่ไหม
ผักแพรวใช่ผักแพรวนี่ปลูกแล้วจริงๆที่วัด
มันขยาย
แล้วมันไม่ตาย <coughs> เพราะว่าเห็นวัดที่ซินเดอร์คลาส
อ่า
แล้วทีนี้พอโซเมอร์มาขุดดินเมีย
อ่า
ขุดแล้วยับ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 ทิ้งถังขยะ
ใช่ไหม
เห็นไหม <laughs> หวังดี
แต่ผักแพรวมันเหมือนหญ้าที่นี่นะมันมีหญ้าชนิดหนึ่งที่ผักไป่คล้ายๆกัน
เออใช ใช่นะฮะ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้หนูช่วยบอกนะคะ
อือฮึ ไปยกไป
Ah, ik kan niet alle twee tegelijk pakken.
อือฮึ
มะตูมแขกนี่ยกไปได้แล้วไปจ่ายข้างหน้าใช่ไหมคะ
อือฮึ
ใช่เดี๋ยวหนูรบกวน
อือฮึ
โทรตามคนช่วยปะหนู รู้ใช่ไหมว่าต้นไหนมะตูมแขก
เออรีบขนก่อนงานเดี๋ยวหมอลำซิ่งขึ้นแล้วเราจะไม่มีเวลา
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
<laughs>
เตรียมตัวมายังเนี่ยวันนี้เต้นแบบเอาสุดๆเลยนะ
นี่ ปากดีนะเอวไม่ดีนะโยกได้หน่อยต้องถอยหลังนะเนี่ย ผักชีไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อยยายจ๋าอยู่ข้ามปีข้ามชาติเลยนะ
ไปใส่กระถางใช่ไหม
พี่จ๋า พี่ภาพเขาเข้ามาเอาต้นมะตูมในนี้จ้ะ
Apache.
ให้เขาหยิบออกไปจ่ายเงินที่พี่ภาพเลยนะ
อือ อันนี้ผักโขมนะคะอันนี้ก็ของแซบเด้อนี่อันนี้บ่ได้ถามเลยเด็ดเลยเด้อนี่
จ้ะเดี๋ยวหนูให้เขาไปจ่ายเงินข้างหน้าเลยนะพี่ภาพ
ยอดมะละ จะทำยังไงเหมือนแขก ป๊าป๊าอีกซีนเอนาเนเบอร์ from พี่ใหญ่นะ เซฮบดิโบมนิโดด
มะตูมแขกตรงนั้น
มาวัดกันซอระขึ้นเอสยาเฮโครตบาว
Ja, dat is met dingen.
ดีประสิทธิ์ออนสไตล์ลัน มุดดีฟแซนฟอร์ดีพุตมากันดานาเอสยามุด เดี๋ยวจะเอาไปลองนะคะเห็นบ้านของเพื่อนเวียดนามเขาปลูกแล้วเขาไม่ตายเป็นค้างแบบใหญ่เครือใหญ่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวสิลองเบิ้งว่ายายจ๋าจะมีความสามารถรักษาบ่เนาะ ส่วนน้อยๆสิไปคล้องไว้มุ่งใดมาเบิ้งกันเด้อ อันอยู่ใกล้ผู้สาวแล้วบอกว่าหอมมาได้ไหม
แม่
หอมดอกมะลิโอ้ยหันหน้ามองเอาผัวบอกว่าหอมอยู่ใกล้ผู้สาว หอมมะลินะคะพี่น้องค่ะ กางเกงอันนี้หน้าร้อนไม่ได้ใส่
กระถางละสองค่ะแต่ถ้า
ยะ
ยกขา
อนุญาตแล้วนะคะ
Wil je maken?
Willem.
Ja. 3 voor 5, even kiezen.
Oh.
Is goed toch? Had dat ze één pot, de 5 2 euro.
Ja, maar ik kan niet alles meenemen, hè.
เธอบอกว่ารถก็เล็กเธอจะขนไปเยอะไม่ได้นะ
นั่น
Hey.
การเล็ก
เอาเห็นรถแล้วใหญ่กว่าค่อยอีก
เอามาปนๆกันทั้งนั้น
นะคะ โอ้บรรยากาศ
แขกเราก็ต้องเอา
Ik heb geen vrachtwagen bij.
เรามาไกลด้วยจากเม
ดูนะคะชีวิต
ออกมาจากเนเธอร์แลนด์
Ja.
Waar kwamen jullie van?
อันโทเฟิน
Eindhoven.
Angel, oh, niet weer.
อือหือ
Maar niet ver, maar auto te klein.
Nee. Nee. Op de snelweg gaat het wel, maar dan moet je er vanaf. En dan is het van
เขาบอกอย่าคนทุกอย่างแต่ลดคนเท่าที่ไหวนะ
คนก็พยายามผอม
ยะ
แล้วนะ
Het festival begint.
ยะโอเค
De
Maar dat geeft niks.
อือหือ
laat jouw vrouw hier.
Dan is gewoon weer rustig rijden.
Neem de planten mee.
Achter mij. Ze rijdt wat door. Ja.
ฟันดักลาตเซสลาพีดัน
มาละ เธอเอามาอีก เธอเอามาอีก
Alleen vandaag of
Geen probleem met mir.
มาร้องเพลงกันพี่น้องค่ะนี่ชีวิตนะ บรรยากาศเนาะ
อันนี้เอาไปให้พี่แต
หูบโน มันบ่โลกสวยคือว่า
เธอจะเอาอันไหน
มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย
Soms is het niet allemaal duidelijk hoor.
เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ ง่ายๆบั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามวอนวายเข้าใจกันบ้าง ชีวิตบางคนนะคะสารฝันเนาะ จนถึงความฝันจนได้กลับบ้านเมืองตัวเอง
Normaal kunnen we terug naar
แต่บางคนไม่รู้เลยว่าชีวิต จะไปถึงไหนนะคะ
festival gaan.
สวัสดีคนสวย โอ้ยบุญเขาเรียกบุญนำพาวาสนาได้เจอกันคือเก่า <laughs> เนาะ มาดูผักมาดูผัก เนาะ หูบ่โน มันบ่โลกสวยคือว่า <laughs> แต่คนสวยอยู่เด้ <laughs> นะ
Mag ik niet zeggen, ik was
หมด
ไหนดูหน่อยหน่อยนะ
ชอบอะไร
เหมาหมดเลย เนี่ยเหมาหมดเนี่ยชอบ
ชอบอะไร
แมงดา
ชอบแมงดา
โอ้ ยนะมาดาม
จะเลี้ยงให้สะอ้วนหนำปีสำราญ
ชอบเลี้ยงแมงดาว่า
เหมืองเพชรเบลเยียมชอบเลี้ยง
โอ้ยนอนนี่
ชอบเลี้ยงแมงดาเลี้ยงไว้หลายตัวละสิ
ก็อ้วนอ้วนทุกตัวเลย
นะ
อ้วนๆทุกตัวเลยไหม
อ้วนชอบเนี่ยเอาเหมาหมดเลยนะแบบนี้ จะเอาไปเลี้ยง
จะไปช่วยทำงานเหมียงเพชรเหมียงเพชรวะนะ
เออเมีย
ไม่ ให้ช่วยทำอะไรเลย
ใช่ไหม
ให้กินอย่างเดียว
เลี้ยงอย่างดีเลยใช่ไหมนะขำๆกันนะคะพี่น้องขาเนาะ เอาหนึ่งสวัสดีค่ะนะมาวันนี้เนาะมาขนของผัก <laughs> ดีใจได้เจอกันนะคะ ต้น ขอบคุณค่ะขอบคุณเอาอะไรมั่งวันนี้
อยากได้หลายอย่าง
ขนแล้วเนาะ นี่แหละได้เหมือนกันหลายอย่างเลยนู่นน่ะ ฟักแมวเนี่ยเราจะทำยังไงเพราะว่าเห็นเพื่อนปลูกแล้วเขาอยู่ได้ยันยาวเลยนะ ของร้านเวียดนามบ้านเวียดนามที่อยู่ในหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะลองดูปีแรกเนาะทำ นานเนี่ยอันนี้ทันได้กินบ่ปีนี้เฮาอะ ลองดูใช่ไหมเอาไป2ต้นเหมือนกัน นะ
คนละไม้คนละมือแต่แล้วมันก็เลยกระจายกระจายนิดนึงป่ะ
ขนแล้วนะคะ
อันนี้ไงยายจ๋าที่หนูบอกว่าไอ้ต้นอันนี้มันใหญ่กว่า
ปาไปจ่ายตังค์ ใช่กะเพราที่นี่ใหญ่กว่าเดี๋ยวเอาตรงนี้ด้วยเนาะ ส่วนน้อย <laughs> หอผักใหญ่ดูจะมีที่ลงไหมมาว่ากันนะคะพี่น้องค่ะเอ้ยเห็นอย่างก็ยักได้เบิด แต่ที่บ่มีคือเขานะคะ บรรยากาศเนาะ มะลิสามีบอกอยากได้มะลิแต่ว่าทีเนี้ยบ้านเรามันไม่มีที่วางเราจะไปไว้ไหน นะ ยะ ยาซาซีดาสตานนะ เนาะ บรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศในสวนผักนะคะบรรยากาศมาเลือกผักกันเนาะกับสาวๆ เนาะ เก็บไว้ชม เนาะถึงวันนี้สวนจะหงอยๆเหงาๆนะคะ ว่ากันไปตามสถานการณ์เนาะพี่เนาะตัวเองเนาะ ชีวิต สู้กันไปรายวัน แม่นบ่
คนอยู่ก็สู้
อือฮะ คนอยู่ก็สู้ต่อไป นะ เป็นกำลังใจกันนะคะพี่น้องคะ ดอกมะลิหอมมากฝรั่งอยากได้